มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าสนั่นไอจีก้อยรัชวินและตูน เผยชื่อลูกคนแรกน้องทะเลค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณพ่อตูนบอดี้แลมแล้วก็คุณแม่คนสวย อย่างก้อยรัชวินนะคะ ที่ได้คลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตั้งชื่อว่าน้องทะเล โดยแม่ก้อยเผยภาพผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ภาพแรกของเราทั้งสามคน ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรที่ส่งมาถึงก้อย พ่อตูน แล้วก็น้องทะเล จากใจ ขออภัยที่มาดึกแม่เพิ่งให้นมเสร็จค่ะ แฮชแท็ก ก้อยตูนทะเล หลังจากนั้นต่างมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าชื่อของน้องทะเลจะแอบเกิดดราม่าขึ้นมาเบาๆ หลังมีชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์ว่า ขอให้โตมาไม่เป็นสลิ่มนะ ยินดีต้อนรับสู่กะลาเลเซีย และขอให้โตไปไม่เป็นสลิ่ม ต้องชื่อน้องกะทิแล้วจังหวัดนี้ กะทิหรือเปล่า กะทิไม่น่ารักหรือเปล่า โหวตชื่อน้องหนึ่งน้องกะทิ สองน้องสลิ่ม สามน้องนกหวีด ข่าวเหมือนกะทิเลยลูก จะเม้นด่าเขาก้มดูกระเป๋าตังค์ตัวเองด้วยเนอะ เดี๋ยวได้มานั่งหน้าเจ็ดยกมือไหว้ขอโทษปลกปลกนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ